คมนะคะเป็นวันครบรอบหนึ่งปีการละสังขารของหลวงพ่อคูณค่ะ
ค่ะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศที่วัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่วัดเนี่ยมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล ครบรอบหนึ่งปีแห่งการละสังขารของหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ บรรยากาศที่วัดจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณมนทิราบำเหน็จพันธ์รอเราอยู่แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพิธีกรสาวสวยทั้งสองท่านคะบรรยากาศด้านหลังของดิฉันที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะคือวิหารเทพวิทยาคมภายในวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะถึงแม้ว่าวันนี้อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณปริสุทโธจะละสังขารไปแล้วแต่ก็ยังคงมีพุทธศาสนิกชนตลอดจนศิษยานุศิษย์ทยอยเดินทางมาทำบุญที่วัดบ้านไร่กันอย่างไม่ขาดสายค่ะ บรรยากาศที่วัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาโดยรวมพบว่ามีประชาชนทั่วไปทยอยเดินทางมาเที่ยวชมวิหารเทพวิทยาคมอย่างไม่ขาดสายทั้งในวันหยุดและวันปกติโดยทุกคนบอกว่าถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะมรณภาพไปแล้วแต่หลักธรรมคำสอนและคติธรรมที่หลวงพ่อสั่งสอนไว้ให้นำไปปฏิบัติก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่การดำเนินชีวิต
คำสอนของหลวงพ่อคูณจะมีหลายอย่างอะค่ะ ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ ท่านก็ให้ทำทำบุญทำทานเยอะๆ ก็คือให้ทำตั้งแต่ให้ให้สอนลูกค่ะ ให้สอนลูกสอนหลานว่าให้ทำบุญตั้งแต่เด็กแล้วพอเราโตขึ้นมาเรามีเราทำเราจะไม่เสียดาย
ก็ก็ได้มาถึง พอได้มาถึงแล้วแล้วแบบก็ดีใจเป็นวันครบรอบ ที่ท่านเสียไปอีกอย่างเงี้ยก็ได้ขึ้นไปสักการะ แล้วก็ได้รูปท่านด้วย ดีใจมาก เราอยากได้อะไรที่นอกจากว่าจะมาถึงวัดบ้านไร่แล้ว อยาก เจอหลวงพ่อคูณแล้วถึงท่านจะเสียไปแล้ว แต่ได้มาเจอองค์ท่านและได้รูปท่านกลับไปด้วยปลื้มใจมากค่ะ
ขณะที่นายสุรพันธ์ดิษมานรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยพระภาวนาประชานาถเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เป็นประธานนำศิษยานุศิษย์ร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ในโอกาสครบรอบหนึ่งปีการละสังขารโดยมีศิษยานุศิษย์และพระภิกษุสงฆ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมบำเพ็ญกุศลอย่างเนืองแน่นซึ่งพิธีกรรมเป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะ ส่วนเด็กนักเรียนด้อยโอกาสโรงเรียนมูลนิธิรุ่งนภานครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับทุนมูลนิธิอาหารกลางวันของพระเทพวิทยาคมตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนกว่าห้าร้อยคนได้รับสนับสนุนงบประมาณโครงการอาหารกลางวันจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธซึ่งได้ถูกนำมาใช้ตั้งแต่การจัดซื้อวัตถุดิบการประกอบอาหารกลางวันไปจนถึงการสร้างแหล่งอาหารของโรงเรียนไว้ใช้เองตรงตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิและเกิดประโยชน์ต่อเด็กนักเรียนภายในโรงเรียนอย่างแท้จริงถึงแม้ว่าขณะนี้หลวงพ่อคูณจะมรณภาพไปแล้วแต่โรงเรียนแห่งนี้ยังคงยึดถืออุดมการณ์ในการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสต่อไป ค่ะและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศ ใต้อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากพิธีกรสาวสวยทั้งสองท่านต่อค่ะ
ขอบคุณคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์นะคะ พาเราไปดูบรรยากาศที่วัดบ้านไร่วันนี้ค่ะ
อืมนะคะ ไปกันต่อนะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าในขณะที่หลายพื้นที่เจอกับภัยแล้ง จะพาไปขึ้นเหนือกันบ้างนะคะ